ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ บอกเก้า เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย เชนไดร้ท์หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบเรากลับมาเจอกันโอ้ห้าโมงกับอีกสิบสี่นาทีนะฮะห้าโมงกับอีกสิบสี่นาที
ครับวันนี้มาสายนิดนึง ครับ
วันนี้เรามาสายพบพร้อมกับฝน
ครับ
วันนี้จะไปไหนมาไหนขอให้บอกเผื่อเวลากันไว้เลยนะครับสักนิดหนึ่ง
เผื่อเวลาไว้นิดนึงในการเดินทาง ครับ
ท่านผู้ชมฮะกับการรับฝนตกช่วงนี้หลายพื้นที่เมื่อวานได้มีโอกาสไปตรงพนมสารคาม
ครับ
พนมสารคามที่จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏว่าน้ำจากกบินบุรีมันก็มาท่วมเออล้นตรงเออฉะเชิงเทราเหมือนกัน
ครับ
มาแถวพนมสารคามอะไรงั้นนะฮะตอนนี้แน่นอนเขาบอกว่าอีก สองสาม วันเนี่ยระดับน้ำจะลด
ครับ
แต่คนกรุงเทพเองก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุเหลือกัน
ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าจริงๆเมื่อวานนี้ฝนก็ตกหนักมากแล้วนะครับเมื่อวานฝนตกหนักมากตอนช่วงเย็นนะครับ
สี่วัน ฮะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขอเกาะติดสถานการณ์นะครับว่าเอออะไรจะเกิดขึ้นแต่ละภาคเป็นยังไงตอนนี้เราเป็นห่วงพี่น้องชาวอีสานตอนใต้เหมือนกันนะฮะสุรงสุรินทร์เขาบอกว่าน้ำท่วมค่อนข้างจะหนัก
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะเอาภาพในข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีนะฮะทางข่าวของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำเพราะว่าทางเออศูนย์ข่าวของเราเนี่ยก็ไปประกอบเออไปไปไป
ครับ ได้ครับ
เขาเรียกว่าเกาะติด
เกาะติดสถานการณ์
กับสถานการณ์น้ำท่วมมาตลอดเวลา
เอาเป็นว่าคอยติดตามข่าวแล้วกันครับแล้วก็คอยอัปเดตข่าวดีๆนะครับสำหรับจังหวัดไหนที่มีความเสี่ยงในการที่จะน้ำท่วมนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องน้ำท่วมแล้วมาพูดถึงเรื่องของอะไรที่ทำให้จิตใจชุ่มชื้นหน่อยดีกว่านะครับเรื่องของเด็กอัจฉริยะพี่มดดำจำน้องธนัทได้หรือเปล่าครับน้องชนัทนะครับ
ครับ ฮะ ครับ คือเรื่อง พี่จำได้เหรอ
ปี
จำได้แม่น
ปีห้าสี่สองปีที่แล้วที่เขามาออกรายการของเราตอนนี้นะครับปีห้าหกผ่านไปสองปีเขาติดหนึ่งในสิบห้าเด็กที่ฉลาดและอัจฉริยะที่สุดของโลกโดย
ครับ ฮะ
โดยเว็บไซต์ของเมืองนอกนะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์
ดับสักครู่นะฮะฮะฮะเออจริงๆแล้วมันมีเว็บไซต์ของสหรัฐอเมริกา
ครับผม นะครับ เว็บไซต์ The Best School ของสหรัฐ
เนี่ย The Best School ของอเมริกาเนี่ยเขาได้จัดอันดับสิบห้า
ครับผม ครับ
สิบจำสิบห้านะครับ
เด็กอัจฉริยะของโลก
ถูกต้อง
ครับ นะ
เขากลายเป็นเด็กอัจฉริยะของโลกขอบอกว่าน้องธนัทเนี่ยนะจำได้ว่ามาแสดงความสามารถในรายการบอกเก้าเล่าสิบนี่
ครับ ครับใช่อ่านี่ครับ
นี่นะฮะตอนเป็นฉากเดิมอยู่เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้บอกเก้าเล่าสิบคุณพ่อคุณแม่ของเขาเมื่อเช้าเล่าไปในรายการตื่นมาคุยบ้าง
ครับ ครับ
วันหนึ่งพ่อของเขารู้สึกเป็นผู้บริหารระดับสูงหมด
ครับ ครับ
วันหนึ่งพ่อแม่จับมือกันแล้วบอกเฮ้ยเราจะกลับมาดูแลตัวเองละ
อืม
เราจะมาแบบว่าเช้ามาออกกำลังกายเราจะไม่เอาเรื่องงานคือหยุดทำงานอะ
ครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองจนได้น้องธนัทมา
อืม
เขาทุ่มเทเวลา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตของเขาเนี่ย
ครับ
ให้กับเด็กคนนี้
อืม
คุณรู้ไหมว่าเด็กคนนี้ genius ขนาดไหน
ครับ
genius ถึงขนาดไปเรียนตามโรงเรียนไม่ได้อะ
คือเขาเรียนเร็วกว่าเด็กปกติทั่วไป
ถูกต้อง
ครับ
ต้องมาเรียนที่ home school อะ
ครับ
ตอนนั้นความสามารถมีทั้งศิลปะดนตรีวิชาการนะฮะเมื่อตอนอายุสามขวบเนี่ย
ครับ
วาดภาพสีน้ำมันแนว abstract
อืมขายไปทั่วโลกหลายพันชิ้นเลยนะครับ
abstract ถูกต้องเป็นปิกัสโซน้อยอะ
ฮะแล้วก็ ใช่แล้วฉายาว่าปิกัสโซน้อยนะครับแล้วก็ยังฮือฮาไปทั่วโลกจากคลิปสีไวโอลิน
เนี่ย ฮะ
นะครับแล้วก็มีคนดูกว่าเจ็ดล้านครั้งนะครับภายในไม่กี่วันจนได้ฉายาว่าโมซาร์ทน้อยด้วย
มี คุณรู้ไหมครับว่าล่าสุดตอนอายุสี่ขวบข้อมูลล่าสุดถ้าว่าตอนนี้น้องธนัทเนี่ยทำโครงการร่วมกับนักวิชาการด้านวิจัยวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งมีแนวโน้มว่าอนาคตอาจจะเป็นคนไทยคนแรก
อืม
ฟังนะฮะเด็กคนนี้นะที่เรามาดูกันอยู่นะฮะ
ครับ
จะเป็นเด็กไทยคนแรกที่คว้ารางวัลโนเบล
อืมอ่ะ
จะคว้ารางวัลโนเบลฮะตอนเด็กคนนี้ฮะท่านผู้ชมเขาถามกันว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อืม
ตอนเด็กๆคุณมีความฝันไหมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นทหารเหมือนกับคุณปู่เนี่ยคุณปู่เหมือนตระกูลฝั่งคุณพ่อเนี่ยเป็นทหารหมดเลย
ไปถามเขาเขาตอบว่าไงคุณรู้ไหมฮะ
ครับ เขาบอกว่าอยากเป็นอะไรครับ
ไม่อยากจะรู้ว่าอยากเป็นอะไรผมไม่อยากจะมาผูกมัดตัวเองว่าผมจะเป็นอะไร
โอ้โห
ปล่อยให้มันเป็นไปดีกว่า
นะ
ตอนนี้ทั้งมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ทั้งมหิดลเด็กคนนี้ไปร่วมวิจัยอยู่ด้วยฮะ
อืมก็น่าชื่นใจนะครับอนาคตของชาติคนนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเยาวชนที่ทั้งเก่งทั้งฉลาดในอายุที่แบบว่าน้อยมากเลย
โอ้โห เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าจะเออเดี๋ยวสักสมมติไม่มีอะไรนะครับวันเนี่ยเดี๋ยวจะขอเอาเทปเก่าๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มาตัดบางช่วงบางตอนที่น้องก็พูดไว้ซะหน่อยเพราะตอนนี้น้องเขารู้สึกจะอยู่ต่างประเทศหรือถ้ามีโอกาสเราจะเชิญน้องเข้ามาที่รายการของเราเลยครับ
ครับ อืม มาร่วมรายการได้ อ่ะ
อีกข่าวนึงนะครับเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงมาตั้งแต่เช้ากับคลิปวิดีโอ
ครับ
สิ่งมีชีวิตคล้ายงูหรือปลามีเกล็ดสีเงิน
ครับ
นะครับแต่ผู้พบเห็นพญานาคเขาเรียกว่าเป็นพญานาคนะฮะ
ครับ
แหวกว่ายอยู่น้ำที่วัดป่าเรียนอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งผู้พบเหตุการณ์นั้นไม่ใช่ใครที่ไหนคุณอาร์ตพศุตม์บานแย้มพระเอกช่องสามเนี่ยนะฮะ
นักแสดง อ่าใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณสวัสดีคุณอาร์ตครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่มดครับสวัสดีครับพี่ๆครับ
อาร์ตครับตอนนี้กระแสของอาร์ตมีการพูดถึงในโลกเอออินเทอร์เน็ตเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับ
ครับ
ครับ
การว่าเอออาร์ตไปเจอพญานาคมา
อืม
ครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงน้องเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับ
คือเอ่อต้องบอกก่อนครับว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อที่ผมไปเจอเนี่ยคือผมไม่ได้เห็นกับตาว่าว่าเป็นพญานาคเพราะว่าผมอาจจะอยู่ถ้าเห็นในคลิป
อ๋อครับ
ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเกาะกลางน้ำซึ่งผมทำพิธีวางศิลาฤกษ์อยู่
อืม
ครับ
แต่ก่อนที่ก่อนที่จะเกิดสิ่งอะไรก็ไม่รู้ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ฮะ
ว่า พระอาจารย์สมปองที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดเนี่ยครับซึ่งเป็นลูกลูกศิษย์ของพ่อท่านคล้ายที่เป็นเกจิชื่อดังของวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็บอกว่า ลองสังเกตในน้ำดีๆนะวันนี้ท่านจะมาเพราะท่านมาบอกในนิมิตของพระอาจารย์แล้วว่าท่านจะมาร่วมพิธีด้วย
อืม
อ๋อ
ซึ่งพระองค์นี้พระองค์นี้ จะสร้างขึ้นโดย ต้องต้องเล่าก่อนหน้านี้คือ พระอาจารย์องค์นี้เป็นพระธุดงค์
ครับ
ครับครับ
ก็เขาจะเป็นพระพระปฏิบัติใช่ไหมครับเป็นพระปฏิบัติซึ่ง
ครับเป็นงูเลย
อืม
ซึ่งพอมาอยู่มาอยู่ที่สถานที่วัดแห่งเนี้ย
นี่ไงครับ
ก็ในนิมิตของพระอาจารย์เนี่ยคือ
ครับ
เหมือนมีมีคนมาบอกว่าช่วยสร้างวัดที่นี่ได้ไหม
อืม
ครับ
ช่วยวัดที่ที่ที่ตรงที่ที่ก่อสร้างวัดตอนตอนปัจจุบันเนี่ยครับ
อืม
ครับ
สร้างวัดตรงนี้ไหมพระอาจารย์ก็คุยกันในแบบเหมือนแบบ
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุยกันเหมือนในนิมิตเขาหรือว่าอะไรเขาอะไรครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาจะสร้างยังไงในเมื่อเขาไม่มีเงินเลยเขาเป็น
เออเออเออ
อืม
แค่พระอาจารย์พระพระธุดงค์ธรรมดา
คุณอาร์ตครับ
อืม
คนตึกครับผม
คุณอาร์ตตอนที่เห็นคลิปเนี่ยรู้สึกไงครับ
โอ้ยผมตกใจนะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อที่เห็นคลิปเนี่ยคือผมไม่คิดว่าจะจับภาพได้ขนาดนี้เพราะว่า
ครับ
เอ่อพระที่จะสร้างเนี่ยเป็นพระนาคปกพอดีพูด
อืม
ครับ
แล้วขนลุก
ครับ
เป็นพระ
อืม
นาคปกพอดีแล้วคือ
อ๋อหน้าปกพอดี
เป็นพระนาคปกพอดีครับแล้วก็คือคือพระองค์นี้สร้างโดยนิมิตของพระอาจารย์ซึ่งตรงวัดเนี่ยเขาขุดเอ่อเจอเศียรพระพิฆเนศ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งกรมศิลปากรเนี่ย มาพิสูจน์แล้วว่าพระเศียรพระพิฆเนศองค์นี้ไม่ต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยปี
อ๋อเหรอ
โอ้
ใช่ครับ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเขาก็เลยเออเข้ามาเข้ามาเข้าเหมือนมาเข้าฝันของพระอาจารย์ว่าช่วยสร้าง
อ่าครับ
พระพุทธรูปให้อยู่กับเขาได้ไหมซึ่งแต่ตอนตอนตอนแรกเนี่ยวัดก็จะคิดว่าแค่สร้างเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มีมีเศียรพระพิฆเนศอยู่ในอกของพระธรรมดา
ครับ อืม
เออเออ
แค่นี้ตอนแรกเป็นแค่นี้เสร็จปุ๊บอีกไม่กี่วันต่อมา
อืม
ก็มีเอ่อ
ชัดมาก
ไม่รู้ว่า จะรู้ชื่อพระพญานาคมุจลินซึ่งถ้าเกิดเคยดูดูดูประวัติของพระพุทธเจ้าซึ่ง
ดูเนี่ยอืม
มุจลินคือพญานาคที่มาปกมาปกให้พระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิ
ตอนที่อาร์ตเห็นลักษณะของของเงาอันนั้นเป็นเหมือนงูตัวใหญ่ไหมอาร์ตเอ้ย
ครับ โอ้ยเขาบอกว่า เป็นเมตรอะครับ
เป็นเมตร
กว้างเป็นเมตรเป็นเมตรนะครับเพราะว่าลองลองลองดูจากในคลิปนะครับลองดูจากในคลิปดีๆว่าตอนที่ขึ้นมาตอนแรกเป็นอยู่ด้านซ้ายมือของจอเนี่ย
เออเออ
ถ้าเทียบกับคนเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสองคนนอนต่อกันนะครับ
อืม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
สองคน
ก็น่าจะประมาณ
ใช่ครับ
สองกว่าๆเกือบสามเมตร
คือคือประมาณ ตอนตอนที่โผล่ทางด้านซ้ายของจอนะครับจะเป็นจะเป็นวุบขึ้นมาก่อนแล้วก็เป็นเหมือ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 นน้ำกระเพื่อมขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง
อืม
ซึ่งลองไปทำดูก็ได้ครับอะไรที่จะทำให้น้ำกระเพื่อมได้ขนาดนั้นแสดงว่าเขาต้องมีแรงเยอะมาก
อืม
ครับ
ครับแล้วก็พอมาด้านพอพอทางซ้ายขึ้นปุ๊บทางขวาเป็นรอยวิ่งยาวๆแบบ
ครับ
ซึ่งซึ่ง เอ่อถ้าเป็นงูเหลือมหรืออะไรจริงๆ
ครับ
ผมว่างูเหลือมหรืออะไรไม่น่าจะว่ายเร็วขนาดนั้น
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
แล้วลักษณะที่เห็นอยู่ยาวไหมน้องนานไหมฮะ
แล้วก็ โอ้ยเขาเห็นเอ่อคนที่ก่อนที่จะจับภาพได้เห็นเห็นเห็นหลายครั้งมากครับแล้วก็ถึงตื่น
อ๋อคือเห็นว่ายน้ำอยู่บนผิวน้ำหลายครั้งมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวไว้วันหลังพี่จะไปเดี๋ยวจะชวนอาร์ตลงไปด้วย
อ่ะ
ได้เลยครับพี่
ที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมน้อง
ใช่ครับใช่ครับผมวัดป่าเรียน
มีแอร์เอเชียบินไหมฮะ มีนะฮะเดี๋ยวโอ่เค
เอ อน่าน่าจะมีครับน่าจะมีครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตพศุตม์มากนะครับ
ขอบคุณอาร์ตพศุตม์นะครับน้อง
ครับผม
ครับ
ขอบคุณจริงๆฮะอนุโมทนาบุญด้วยที่ไปทำบุญมานะ
ครับผม สาธุครับสาธุ
ครับ
นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวแวะเวียนพูดคุยกันใหม่รายการพี่เวลาหมดแล้วจริงๆ
ครับครับผม ยินดีครับผม
ครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเรามีเด็กน้อยอายุหกขวบครับ
ครับผม
แต่ไปประกาศศักดาคว้าแชมป์โลก Junior World Golf Champ นะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับสองพันสิบสาม
ครับ
ที่อเมริกา
ครับ
เก่งจริงๆ
อืม
เก่งจริงๆวันนี้จะเป็นเรื่องของเด็กๆเก่งๆจริงๆครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับเขาแน่นอนครับ
ครับ ครับช่วงหน้ากับบอก